สวัสดีครับผมวันนี้ครูเชียงรายจะมาแนะนำวิธีการสร้างฟอร์มออนไลน์นะครับ โดยใช้ Google Docs นะครับผม การที่เราจะสร้างแบบฟอร์มออนไลน์ได้เราต้อง มีบัญชีของ Gmail ก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรา ลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับถ้าเรามี Gmail เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็คลิก ลงชื่อเข้าสู่ เมื่อเราเข้าสู่ระบบได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่ Google Drive นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกที่สร้างนะครับเพื่อสร้าง แบบฟอร์มนะครับ ชื่อเรื่องนะครับใส่ชื่อเรื่องเข้าไปนะครับ ผมใส่ว่าแบบฟอร์ม ตอบ แบบสอบถามนะครับ แล้วก็ เลือกรูปแบบนะครับ ของแบบฟอร์มนะครับต้องการแบบไหนเราก็ เลือกได้เลยนะครับ ในนี้ผมเลือกเป็นแบบ header สีฟ้านะครับ จากนั้นคลิกตกลงครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะเริ่มนะครับ ใส่ข้อมูลลงไปในแบบฟอร์มนะครับ คำอธิบายแบบฟอร์มนะครับ ขอโทษนะครับเขียนผิด ฟอร์มต้องเขียนแบบนี้นะครับตกภาษาไทย คำอธิบายฟอร์ม ใส่ลงไปว่าอะไรดีครับแบบฟอร์ม ตอบแบบสอบถามการ ใช้งาน เว็บไซต์ เชียงรายนะครับ หัวข้อคำถามนะครับ ใส่หัวข้อคำถามว่า คุณ รู้จัก เว็บไซต์นี้ ได้อย่างไร ประเภทคำถามเลือกเป็นแบบหลายตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกที่1เป็นแบบ รู้จัก ทาง อินเทอร์เน็ต อันนี้เป็น สมมตินะครับ โทรทัศน์ วิทยุ หนังสือพิมพ์ เป็นอื่นๆนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ข้อ1ผ่านไปก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ข้อ1ผ่านไปนะครับต่อไปนะครับเราจะมาสร้างอีกข้อหนึ่งนะครับ ผมเขียนว่า ความพึง พอใจ ต่อการ ใช้งาน เว็บไซต์ ครับ ประเภทคำถามเลือกเป็น ตัวเลือกนะครับ อันนี้เป็น ดีมากแล้วก็ ดี พอใช้ อันนี้ต้องปรับปรุง อันนี้เป็นสมมตินะครับ แย่มากนะครับ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะครับ นี่ได้2ข้อนะครับ เอาอีกข้อหนึ่งนะครับ เพิ่มรายการ ความคิด เห็น ขอโทษเอาเป็น ข้อเสนอแนะนะครับ เอาประเภทคำถามเป็นแบบข้อความให้เขากรอกลงไปในนี้นะครับ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะครับ โอเคเราจะมาดูหน้าตานะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็คลิกไปที่ดูฟอร์มออนไลน์นะครับ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เมื่อเราต้องการนะครับ จะให้ผู้ใช้งานนะครับหรือผู้ตอบแบบสอบถาม หรือนักเรียนนะครับ เข้ามาตอบแบบสอบถามนะครับในแบบฟอร์มนี้เราก็ สามารถนะครับ copy link ตัวนี้นะครับ ส่งอีเมลหรือ copy link ตัวนี้นะครับไปวาง นะครับ ส่งไปทางข้อความส่งไปทาง ให้เขาเข้าไปที่ลิงก์นี้นะครับ เพื่อเข้ามาตอบ แบบสอบถามตรงนี้นะครับ สมมติว่าเขาเข้ามาตอบแบบสอบถามนะครับเช่น คุณรู้จักเว็บไซต์นี้ยังไงเราคลิกที่อินเทอร์เน็ต ความพึงพอใจต่อการใช้งานเว็บไซต์ เราคลิกที่ดี ข้อเสนอแนะเขา ไม่มี ข้อเสนอ นะครับเขากรอกข้อมูลลงไปเสร็จแล้วเขาก็กดส่ง นะครับ ข้อมูลก็จะส่งมาที่เรานะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ กลับไปที่แบบฟอร์มแล้วก็ คลิกที่ดูตอบกลับนะครับ จากนั้น ดูข้อมูลสรุปการตอบกลับนะครับ มันก็จะมีข้อมูล ที่คนที่ตอบแบบสอบถามของเรานะครับ ส่งเข้ามานะครับ ในที่นี้นะครับ แบบฟอร์มนี้นะครับ สามารถ นำไปประยุกต์ใช้นะครับ สร้างแบบสอบถามนะครับ สร้างเป็นข้อสอบ ออนไลน์ แบบสอบถามออนไลน์ แบบฟอร์มสมัครสมาชิกอะไร แบบฟอร์มลงทะเบียนได้หมดเลยนะครับผม แล้วแต่คุณครูจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับ ถ้าหากให้ผมแนะนำทั้งหมดอาจจะไม่เพียงพอนะครับแก่เวลานะครับ ผมก็เลย ขอแนะนำเบื้องต้นแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วคุณครูลองคลิกเข้าไปเล่นดูนะครับ ก็ ศึกษาต่อยอดนะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบนะครับ แบบฟอร์มนี้นะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ จะอยู่ที่ไดรฟ์ของเรานะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้เองนะครับ เราสามารถลบ หรือแก้ไข ได้หมดเลยนะครับผม ก็ขอนำเสนอการสร้างแบบฟอร์มออนไลน์นะครับ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็ สอบถามมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ ก็ลองเล่นกันดูครับ ไม่ยากครับ แค่มีบัญชีของ Gmail นะครับ สวัสดีครับ